สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะก็ได้มานั่งพยากรณ์นะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันนี้ก็ เป็นราศีพิจิกนะ ราศีพิจิกเนี่ยดาวอังคาร เป็น เจ้าราศีนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ชาวราศีพิจิกเนี่ย บ่งบอกถึงเป็นเส้นทางที่จะประสบความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องด้วยทุกๆด้านด้วย ในชีวิตความเป็นอยู่นะครับ แม้ว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะยังเล็งอยู่ที่ตำแหน่ง เล็งเข้ามาอย่าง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 จุดเกิดของชาวราศีพิจิกนะครับ แต่นั่นมันก็ต้องทำให้ชาวราศีพิจิกเองเนี่ย มีความเข้าใจว่าจะต้อง รับมือในความปุ๊บปั๊บฉับพลัน ต้องทำใจเตรียมใจแล้วก็ต้องเข้าใจมีความเข้าใจว่าในมุมของความปุ๊บปั๊บฉับพลันเนี่ย มันจะสร้างปัญหาให้ในแบบใด หรือเราเองจะได้อะไรมาอย่างด้วยความปุ๊บปั๊บฉับพลันเนี่ย ตัวเนี้ย ชาวราศีพิจิก ต้องเข้าใจแล้วก็เตรียมรับมือทั้งด้านบวกหรือด้านลบ นะครับ ประกอบกับดาวเสาร์เองนะที่จะขยับขึ้นไป โยกย้ายขึ้นไปเนี่ยถึง เรือนของพระราหูเนี่ย อันนี้เขาเป็นเรื่องของคู่มิตรใหญ่ ดังนั้นเนี่ยทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ย มีความโชคดีในหลายๆเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ อะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ๆอะไรเงี้ย สิ่งใดที่เป็นปัญหาหนักอกสิ่งใดที่เป็นปัญหาใหญ่ๆในดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเนี่ย ในช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยผมว่า ตามหลักโหราศาสตร์แล้วตัวนี้นี่ก็คือ จะแก้ไขปัญหา ที่มันหนักอก ปัญหายิ่งใหญ่ที่มันหนักอกได้ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีสำเร็จลุล่วง ถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ๆที่ทำอยู่ก็ได้ผลประโยชน์เยอะมหาศาล มั้งครับ สามารถที่จะ นำเอาทรัพย์สินหรือเงินทองตรงนั้นเนี่ย เอามาต่อยอดทรัพย์สินทำให้มันเพิ่มพูนทำให้มันมีความเจริญและยังสามารถขยายขอบเขตอาณาเขต ออกไปได้ นะครับ นั่นเป็นเรื่องราวของชาวราศีพิจิกใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ อย่าไปได้วิตกกังวลนะเพราะว่า ดาวมฤตยูแม้ว่าจะเล็งนี่ก็ ดูตามมุมตามองศาแล้วเนี่ยไม่ได้ส่งผลร้าย กับดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนี่มีดีคุ้ม นะครับนั่นก็หมายความว่าเขามีความเป็นส่วนตัวของเขาสูงไง เขาไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ต้องไปหาเรื่องหรือจะต้องเป็นพานหรืออะไรลักษณะ ไม่ได้ไปก่อเหตุก่อเรื่องไม่ได้เป็นต้นเหตุในการที่จะ ดึงเอาเรื่องของกรรมเรื่องของ อะไรที่จะเป็นอุปสรรคเข้าตัวแต่เวลาเขาดำเนินชีวิตไปเนี่ยเขาจะไปเจอ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เขามาขัดขวางเจอคู่แข่งอะไรต่างๆที่ ที่ไม่ได้แข่งกันตามกติกาโดยปกติ เขาต้องไปเจอตรงนั้นนะครับ ร้อยเล่ห์พันเหลี่ยม ตรงนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเขาต้องเจอ เจอในลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็น เรื่องราวของเวรกรรมของเจ้ากรรมนายเวร แต่ถ้าเรา มีความหนักแน่นพอมีเหตุมีผลพอมีสติมีสมาธิแล้วปัญญามันจะเกิดนำทำพาให้เราเนี่ย มีแสงธรรมนำทางที่จะเข้าไปต่อสู้ต่อกรเข้าไปเผชิญ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไข หรือฟันฝ่าตรงนั้นออกมาได้จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะครับประสบความสำเร็จ ในด้านของสุขภาพเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ของความเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องบริเวณที่คอบ่าไหล่มากกว่า นะครับที่จะเป็นส่วนอื่น ก็เป็นเรื่องของเส้นเอ็นนะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยอย่างเงี้ยมันเกิดจากภาวะความเครียดนะ ก็ค่อนข้างคิดเยอะเมื่อดาวมฤตยูก็อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเขา เขาก็จะรบกวนแต่ในส่วนนี้ นะครับ เสียงเรือ ก็แป๊บหนึ่งอ่าโอเค ดาวมฤตยูที่เล็งอยู่ณตรงนี้เนี่ยเขาก็จะรบกวนอยู่ในระบบความคิด ระบบมุม มุมปัญญาของเรานี่แหละนะ ระบบความคิดเขาจะนั้นระบบสั่งการภายในร่างกายของเราก็อาจจะรวนๆบ้างถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเกิดจากภาวะความเครียด มันก็จะทำให้ปวดปวดที่บริเวณนี้ท้ายทอยนี่ทั้งหมดเลยครับนะ นะครับ ตัวอื่นเสริมหมดทั้งเรื่องการเงินนะแก้ไขปัญหาและเงินก็มาได้ครับ เพราะดาวการเงินเข้าไปตกอยู่ในเรือนอรินี่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปวิตกกังวลนะ คุณทำงานอะไรที่มันยากๆทำอะไรที่มันคือการแก้ไขปัญหานะมันสำเร็จมันก็ได้ตังค์ไงนั่นแหละครับผมกระดุมพระอาลีมันไม่ใช่ว่าจะหาเงินยากนะ นะเพราะว่ากรรมะก็โอเคละเรื่องของหน้าที่การงาน ยอมรับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะเพราะดาวเสาร์เนี่ยเข้าไปกระตุ้นทำให้เกิดการหมุนเวียนการผลัดเปลี่ยนการบูรณาการ นะครับการสะสาง แต่มันเพื่อเพื่อผลดีอนาคตข้างหน้าก็ดี สำเร็จหมดครับผมทั้งการเรียนการศึกษานะอะไรที่ยากๆนะครับอาจจะเรียนส่วนเรื่องการศึกษานั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำซ้ำการจะต้องไปรี ส่งใหม่นะครับ re-report อะไรลักษณะนี้นะครับการส่งการทำซ้ำการเอามาแก้ไข นั่นแหละพวกนี้นะ อย่าไปหงุดหงิดอย่าไปอารมณ์เสียหรือเสียความรู้สึกกับ กับกับว่าเฮ้ยต้องกลับมาทำใหม่เราทำสมบูรณ์แบบแล้วไอ้พวกนี้ไม่ไม่ต้องนะมันเป็นเรื่องของดวงชะตาที่ถูกลิขิตไว้แล้วว่าจะต้องการทำซ้ำทำบ่อยๆทำในสิ่งเดิมๆเนี่ยอันนี้คือผลสำเร็จ มันจะสำเร็จได้ง่ายกว่าที่จะแข็งขืนว่าไปยืน ยืนยันในกระต่ายขาเดียวว่าตัวเราทำถูกต้องเนี่ย ตัวนี้เวลามันนาน ก็เผลอๆก็ไม่สำเร็จเลยโดนตีกลับตีตกไป นะครับเพราะฉะนั้นเอากลับมาทำซ้ำ เราก็จะประสบความทุกเรื่องนะทั้งโปรเจกต์งานทั้ง ชีวิตความเป็นอยู่นะครับก็อยู่ในในมุมของซ้ำๆบ่อยๆเดิมๆมุมเดิมๆในลักษณะนี้ นะครับก็จะประสบความสำเร็จอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆแต่เรื่องงานถ้ามีการเปลี่ยนแปลงด้วยการกระทำด้วยนโยบายของส่วนอื่นแล้วก็ต้องยอมรับ นะนั่นแหละนะครับมันจะมันเหมือนปฏิเสธซ้อนปฏิเสธมันเหมือนกับสิ่งที่ว่าปฏิเสธแล้วได้หรืออะไรลักษณะเนี้ย นะครับมันมันมันต้องตีสมการ ชีวิตตรงนี้ ให้เข้าใจนะแล้วมันก็จะเท่ากับแล้วมันก็จะมีคำตอบมีบทสรุปให้ นะครับอย่างดีงาม นะส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยเรื่องโชคลาภของชาวราศีพิจิก เป็นก้อนเล็กๆน้อยๆแล้วมาเรื่อยๆคือมีความโชคดีอยู่บ่อยๆนะครับ ดังนั้น อย่าไปคาดคั้นกับเทวดาเขาเช่นการอธิษฐานอยากจะได้รางวัลใหญ่ๆเงินก้อนใหญ่อะไรพวกนี้พวกนี้คุณ ใช้คำว่า ไม่สมหวัง เอาเป็นว่าเล็กๆแล้วก็ซื้อตามบทบาทหน้าที่เราเราอยากจะช่วย คนขายลอตเตอรี่เขาให้ขายหมดเร็วๆก็หยิบซื้อมาห้าใบสิบใบนะ นะครับหรือจะใบเดียวก็ได้อะไรลักษณะอย่างเงี้ย นะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ ว่าซื้อเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาช่วยซื้อให้จะได้ขายหมดเร็วๆ ก็หยิบจับมาเท่านั้นเองและใบนั้นแหละครับจะถูกนะอย่าไปคาดการณ์ว่าจะเอาโชคลาภอะไรนะครับ อุบัติเหตุไม่มีนะครับผ่านพ้นไป สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พวกเพื่อนฝูงพี่น้องวงตระกูลช่วยได้ตามอัตภาพนะอย่าไปช่วยจนเป็นภาระของตัวเอง นะครับพิจารณาการช่วยเหลือ ช่วยด้วยปัญญาช่วยด้วยความรู้ช่วยด้วยคำแนะนำเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีพิจิกที่มีเรื่องของจิตใจหรือที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับมนุษย์ให้กับผู้คนรอบข้าง ช่วยแล้วไม่ได้คืนนะเพราะฉะนั้นต้องมีวิธีช่วยอย่าไปแบกเอามาเป็นภาระ นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะสั้นๆไว้ก่อนอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่พอจะได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ นะเป็นคำพยากรณ์จาก HoroMuangSri ขอให้ทุกคนโชคดีสมปรารถนาครับ สวัสดีครับ